สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
บ้านม้วนแต่ว่าม้อยตรงอื่น
เห็นนะ
บัญชว่า
เอ้ยเตียวเตะนะ
โอ้ยายนาน โจรว่าวัดเองกินโจรแต่ว่า
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
งาก็ได้เจียลองเลย
<laughs> วันนี้ เช้าวันนี้พี่น้องเมื่อคืน
นะ
อุบิเหตุกัน
น้องยังไม่ตื่นเหรอ
ลูกๆหลานๆไม่สบายกันก็เลยพากันนอนดึกตื่น
ยังไม่ตื่น
ตื่นไม่ทันพี่น้อง ตื่นเกือบไม่ทันพระ พระมา ดีที่ไป ซื้อกับข้าวมาไว้แล้วก็ทำกับข้าว ให้แม่รอ ให้แม่รอใส่บาตรรอก่อนนะก็เลยทัน พาพี่น้องชมทุ่งเมื่อคืนพายุฝนมา <laughs> มาแบบ ยังไงไม่รู้พี่น้องมา ฝนตกแต่ไม่มีน้ำก็ระเมาะระแมะ <laughs> ตกแต่พอเหมือนสาดสาดนะฮะพี่น้องแต่สงสัยฝนตกไปทางนี้นะฮะไปทางทิศเหนือ เพราะว่าฟ้าร้องพุ่งปังพุ่งปังไปทางทิศเหนือ แต่ทางเราก็ ก็ตกประมาณนี้พี่น้องตกหมาดหมาด ตกหมาดหมาดตกเหมือนกับน้ำค้างโปรยปลายมาก็ ไม่เป็นไรก็มีผลทำให้ชุ่มเย็นขึ้น อย่างน้อยก็ขอให้ พายุที่ กรมอุตุนิยมวิทยาเขาประกาศไว้ว่าวันที่สามถึงวันที่เจ็ด มาถล่มอีสาน ก็ขอให้มาถล่มจริงๆเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็วันที่สามมาเซิร์ฟๆก่อนวันที่สี่ก็ ยังคงทิ้งร่องรอยอยู่ก็ยังมีความหวังอยู่เนาะพี่น้องนะ เช้านี้ใส่บาตรแล้วก็สบายใจขึ้นอย่าลืมนะครับอนุโมทนาสาธุบุญกุศล จากเต่าทอง ชาแนลด้วยกันนะครับสวัสดีครับ